ซอสหมูสับของเรานะคะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องเตรียมซอสอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ไปรับชมวิธีทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีวิธีทำเมนูง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยให้เด็กๆได้ทานกันนะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับนะคะ พอดีว่าทำแล้วมันอร่อยก็เลยจะมาแบ่ง ปันกันนะคะว่าใช้ซอสตัวนี้นะคะปรุงสำเร็จนะคะพาสต้าของแอโร่นะคะ ครบจบแต่ละว่ารสชาติของเขาอ่ะจะเปรี้ยวนำไปนิดนึงที่เด็กๆไม่ ไม่ค่อยชอบก็คือเราจะต้องเติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงมันจะพอดีเลยนะคะ แล้วก็มีเนยมีหมูสับแล้วก็สปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันก่อนค่ะ ตั้งน้ำนะคะ น้ำเดือดนะคะ เราจะเอาเส้นลงไปต้มก่อน แล้วเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือแล้วส่วนเวลาต้มเส้นให้ดูข้างซองนะคะ ว่าแต่ละเมนู เอ้ย แต่ละยี่ห้อแต่ละขนาดเส้นเนี่ยเขาจะเวลาต้มไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เขาให้ต้มสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำกันต่อเลยนะคะ เส้นของเราต้มครบสิบนาทีนะคะ ได้ที่แล้วเหนียวนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นน็อกน้ำเย็นกันนะคะ เนี่ยพอน็อกน้ำเย็นแล้วจัดใส่จานรอไว้นะคะ เราจะมาทำซอสราดกัน ให้ตั้งกระทะนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ ใส่เนย ใส่เนยเราจะผัดหมูสับนะคะ จะเปลี่ยนเป็นกุ้งก็ได้นะคะ กุ้งได้ แฮมได้นะคะ ผัดไปจนกว่าหมูเขาจะสุกนะคะ ผัดจนหมูสับเกือบสุกนะคะ ให้ใส่ซอสลงไป ซอสนี่จะเอาเยอะเอาน้อยตามเส้น เส้นมักเอ แม่ เส้นสปาเกตตี้ได้เลยนะคะ นี่ วันนี้ทำให้เด็กๆทั้งหมดสามจานนะคะ เมื่อวานทำและติดใจกันก็เลย จะกินเพิ่มกัน พวกมะเขือเทศ พวกหอม หอมหัวหอมใหญ่ไม่ต้องนะคะ เขามีให้อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเนี่ย คือจากเมื่อวานที่กินแล้วเนี่ย เขาจะเปรี้ยวนำไปนิดนึง เราก็จะเพิ่มน้ำตาลเข้าไป เพื่อให้ความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เติมน้ำตาลไปสองช้อนนะคะ เราก็จะเติมเกลือเล็กน้อย แค่นี้พอ แค่นี้เองค่ะ เราไม่ต้องไปเตรียมซอสเตรียมอะไรให้ยุ่งยาก มะเขือทงมะเขือเทศไม่ต้อง ถุงนี้ซื้อมาไม่ถึงร้อยนะคะ จำราคาไม่ได้แล้วแหละ ต้องลองไปหาดูนะคะ ไม่ได้สปอนนะคะ แต่มาแนะนำบอกต่อของอร่อย แค่นี้เองแล้วก็นำเราก็เสร็จแล้วเนี่ย พอหมูสุกซอสได้ที่แล้วเราก็นำไปราดบนสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ นำซอสที่เราทำแล้วนะคะมาราดกัน นี่น่าทานแบบนี้เลย ง่ายๆนะคะไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรให้มันยุ่งยากนะคะเพื่อนๆมาบอกต่อเคล็ดลับความอร่อยนี่ เหมือนข้างถุงเขาไหม <laughs> เหมือนไหม นี่ เสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้ซอสหมูสับของเรานะคะ ด้วยซอสง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเตรียมอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อร่อยไหม อืม